เริ่ม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Race Ocean นะครับเพราะธุรกิจคือการแข่งขันนะครับวันนี้อยู่กับผมแม็กเตชิตเลอร์เนกวัฒนาและพี่เจิ้นโซรัตน์มหานกุลเช่นเคยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เนี่ยปกติทุกๆ EP ก็ต้องก็ไม่รู้ทำไม <laughs> ยังไม่ชินอีกหรือไงโอเคครับวันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งในเคสตัวอย่างของกรณี Race Ocean คือการแข่งขันทางธุรกิจที่เป็น ยังไงดีล่ะเป็นการแข่งขันที่มีบทเรียนสำคัญสำคัญน่าสนุกสนุกให้เราได้เรียนรู้กัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้จะมาพูดถึงลักษณะของการค้า ปลีกออนไลน์
ออนไลน์ ใช่
นะครับ
ก็เป็นเคสหนึ่งที่ต่อมาจาก episode FAANGMAN นะครับ
คือเป็นหนึ่งใน FAANGMAN
ถูกต้อง
ครับค้าปลีกออนไลน์ใน FAANGMAN น่าจะมีตัวไหนให้เวลาคิด3วินาทีฮะ เฉลยเลยครับพี่
นั่นก็คือ Amazon ครับผม
ครับ
Amazon นะครับเกริ่นก่อนอาจจะเป็นเหมือนคลิปเล่าประวัตินิดๆนะครับ
อืม
ก็เกริ่นก่อนว่าก่อนหน้านี้เป็น ยุคที่ เริ่มมีการใช้อินเทอร์เน็ตในการซื้อขายของออนไลน์นะครับ
อืม
การขายของออนไลน์ก่อนหน้านี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าที่อเมริกาเนี่ยจะมี เว็บหนึ่งนะครับ ที่เป็นการซื้อขายเหมือนบ้านเราเลยคล้ายๆกับเว็บบอร์ดแต่เพื่อการซื้อขายอย่างเดียว
ครับ
นั่นก็คือ Craigslist
หืม
หลายคนไม่รู้จัก
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
Craigslist
Craigslist นะฮะ
ใช่ครับ
อ่า ครับครับ
craigslist.com นะซึ่งด้วยประเทศที่มันใหญ่เนี่ย
ครับ
การค้าขายแบบเมื่อก่อนนะครับก็คือต้องเป็นอยู่เป็นเหมือนกับกึ่งๆ local นะครับ
มันคล้ายๆกับอะไรในบ้านเราไหมอย่างลักษณะของ Craigslist คล้ายๆประมูล .com
ประมาณนั้น
อ่า
คล้ายๆประมูลหรือ PDA Mobis แต่ปัจจุบันก็คือเป็นคล้ายๆเว็บบอร์ดที่คนเราซื้อขายมาเจอกันนะครับ
อืมก็ขายดี .com
ซึ่งบ้านเขา คล้ายๆขายดี
ขายดี .com อ๋อ
.com ประมาณนั้น ใช่ครับซึ่งตัว Craigslist เนี่ย ก็เติบโตมาโดยเป็นแบบระบบ local เพราะว่าด้วยประเทศที่ใหญ่ถูกไหมครับเขาก็จะมีการค้าขายในรัฐแต่ละรัฐก่อนนะครับ
ครับ อืม
โดยมีคู่แข่ง มีคู่แข่งด้วย ชื่อว่า GoLSN
ไม่คุ้นอยู่ดี
คนไทยจะไม่คุ้นครับแต่ถ้าเด็กเมืองนอกเนี่ยจะรู้จัก2ตัวนี้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
Craigslist เนี่ยโฟกัสไปที่กลุ่ม City ส่วน GoLSN ไปที่กลุ่ม
อืม
County นะครับก็คือพวกชานเมือง
ผมขอแวะข้างทางนิดนึง
ครับ
อย่างสมมติว่าถ้าย้อนกลับไปในยุคเดียวกันถ้าเป็นประเทศ อย่างใกล้ๆกับเราหรือประเทศเราเองก็ตามเราจะรู้สึกว่าการซื้อของออนไลน์มันไม่ได้จับต้อง
ถูก
มันไม่มันมีความไม่น่าไว้วางใจอยู่ในช่วงแรกๆแล้วทำไมมันถึง
ถูก
work ในประเทศนี้เพราะมันมีระบบอะไรในการทำให้เรื่องพวกนี้มันชัวร์ขึ้นมา
คือต้องบอกก่อนว่าในยุคนั้นนะครับถามว่า มันเติบโต <laughs> ต้องบอกก่อนว่า
อืม
พวกการค้าขายออนไลน์ ทั้งหลาย มันเติบโตมาจากการขายของผิดกฎหมายก่อน
อู้ <laughs> อืม
ซึ่งทำให้ช่วงแรกการซื้อขายใน Craigslist เนี่ยเจอปัญหานี้เลย
อืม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 
Craigslist GoLSN เนี่ยเจอปัญหาว่าเฮ้ยมันจะเจอคนปลอมไหมเจอเรื่อง fake ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
GoLSN ก็เลยมีระบบในการ login เข้ามานะครับว่าไม่สามารถคุณจะต้อง
อืม
login ก่อนถึงจะโพสต์ขายของได้
มีข้อมูลส่วนตัวของคุณมาแลกประมาณหนึ่งมีโปรไฟล์
ถูกต้อง ซึ่งต่างกับ Craigslist ที่ไม่มีก็เป็นเปิดแต่ว่ามันเป็น city นะครับแต่ว่า
อืม
ในช่วงนั้นด้วยการขายของออนไลน์ที่มันบูมนะครับก็จะเป็นช่วงการเติบโตที่มาประจวบเหมาะหลังจากที่มันเป็นการขายของเถื่อนถูกไหมพอมาเริ่มขายของตรง
อืม
Craigslist เนี่ย มันเริ่มจากการขายของมือสอง
อืม
นะครับขายของมือสองเนี่ยเป็น key หลักที่ทำให้ธุรกิจออนไลน์เติบโต นะครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับ ใช้วิธีการที่เขาใช้กันแล้วกันอันนี้แชร์ประสบการณ์จากคนที่ทำธุรกิจแบบนี้
เคยเป็นลูกค้าหรือเปล่าอา
เราเติบโตกับการค้าขายแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลย ก็คือเขาอ่ะจะนัดเจอกันในที่ Public ที่มีคน
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะไปกับเพื่อน เสมอเช่นยกตัวอย่างเวลาพี่ซื้อขายมือถือ มือสองเมื่อก่อนจะเป็นธุรกิจแรกๆเลยที่ผมทำก็คือซื้อมือถือจาก Craigslist มาโพสต์ขายบน eBay
เป็นคนกลางครับ
เป็นคนกลางซื้อมาขายไปก็เราก็จะทำแบบนี้ก็คือเรานัดเจอ ในที่เป็นร้านกาแฟหรือ food court ส่วนใหญ่จะเป็น food court
ครับคนเยอะๆไว้ก่อนอืม
ที่คน ใช่เพื่อความปลอดภัยนะครับก็เช็คของอะไรกัน
ครับ
สาเหตุ ที่ของมือสองมันเติบโตเนี่ยเป็นยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์กับเสื้อผ้าซึ่งจะไม่บูมเพราะมันเป็นของใหญ่มีความน่ากลัวถูกไหมไปแต่ละที่บางครั้งอาจจะแบบเอ้ยมันขายจริงหรือมาเอากูไปฆ่าวะ
อา อา
ขายเอากูไปจับไปขายไตแทนหรือเปล่า
มาเอาที่บ้านสิ
มาเอาที่บ้านซึ่งตอนนั้นมันยังไม่บูมแต่ยุคที่ทำให้บูมก็คือ
<laughs> ครับ
การมาของสมาร์ทโฟน
อืม
ก่อนจะเรียกว่าสมาร์ทโฟนยุคของมือถือดีกว่ามือถือ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก
ที่มัน ยุคแรกๆที่มันเริ่มมีการค้าขายเริ่มบูมเป็นยุคถ้าเป็นที่อเมริกานะครับจะเป็น Motorola Razr เป็นฝาพับ
อาโอ้โฮแบบฝาพับสมัยนั้นเนี่ยของดี
คือเป็นจอสีแล้วแหละ เป็นจอสีแล้วยังไม่มี ไม่ถึงกับเป็นสมาร์ทโฟน
ครับอันนี้ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่าง
มีการ นี่ตัวอย่าง
อืม
นะครับแล้วมันก็เริ่มบูมขึ้นมาเรื่องพูดง่ายๆคือ gadget เริ่มบูมถ้าย้อนกลับไปช่วงปี 2006 2007 จะเป็นช่วงเราจะสังเกตได้ช่วงนั้นเทคโนโลยีและ
อืม
gadget บูมมาก จะเป็นตั้งแต่เรื่องมือถือมีจอสีถ่ายรูป
เริ่มก้าวกระโดดขึ้นมานะครับ
เริ่มเป็นสมาร์ทโฟน iPod ถูกไหมครับ
อืมครับ
เกมคอนโซลเริ่มบูมช่วงปี 2008ถูกไหมช่วงนั้นจะเป็นช่วงนั้นอะที่การ
อืม ช่วง PS2
ถูกต้องช่วง
อาๆๆๆครับ
PS2 PSP กำลังมาอะไรพวกนี้ตอนนั้นการเทรดนี่กำลังมาทำให้
อา
Craigslist Go LSN ก็เริ่มเติบโตมากนะครับ
อืม
ย้อนกลับไป หน่อย eBay ก็โตก็จะมีเว็บไซต์โผล่ขึ้นมาชื่อ eBay
ครับ
นะครับ กับ Amazon สองตัวนี้ต้องบอกก่อนมันมาก่อนช่วง 2000 น่าจะประมาณ 2006 2000 กว่าๆเหมือนกัน แต่มาทีหลัง Craigslist ก็อย่างที่บอกว่าพวก Craigslist Go LSN เนี่ยเริ่มขายตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ของมือสอง
ครับ
แต่พอความบูมของการขายของมือสองที่เป็น gadget ขึ้นมาเนี่ย
เริ่มสะดวกในการพกพามากขึ้นอืม
ทำให้ พวกนี้เริ่มลงมาขายนะครับ ก็คือเริ่มคนที่ก้าวมาในตลาดนี้ก็จะเป็น eBay นะครับ โดยที่ตอนนั้นขอย้อนไปถึง Amazon นิดนึงแตะ
ครับ
Amazon ก่อน เพราะเราพูดถึง Amazon Amazon เนี่ย เลือกที่จะขายหนังสือ
อาอ๋อโอเค
ตอนนั้นยังเป็นยุคที่ Amazon ขายหนังสือออนไลน์อยู่
ๆเห็นภาพเลยครับเพราะว่าหลายๆคนนี่ก็ซื้อหนังสือผ่านทาง
คู่
Amazon จากไทยนี่แหละจากไทยนี่แหละนะครับเยอะเลย
เยอะมาก ใช่ ครับผม ซึ่งคู่แข่งคือ
อืม
Barnes and Noble หลายคนก็อาจจะไม่รู้จักแต่เด็กนอกทุกคนที่ไปเรียนที่นู่นจะรู้จัก Barnes and Noble นะครับเพราะเป็นร้าน store ขายหนังสือที่มี
อา
chain ทั่วโลกเหมือนกับ C1 Book บ้านเรา ซึ่งคู่แข่งตอนนั้นนะ Amazon แข่งกับ Barnes and Noble นะครับสองเจ้าเป็นรายใหญ่
สำหรับหนังสือนะครับ
ส่วนมาอีกฝั่งหนึ่งการค้าขอต้องเล่าไทม์ไลน์พร้อมกัน ก็จะมี Craigslist Go LSN eBay
อา
ซึ่ง eBay ตอนหลังมาเป็นคู่แข่งกับ Amazon เดี๋ยวสองอันนี้จะผนวกเข้ามานะครับ
ครับผม
ถามว่า eBay เนี่ย ใช้หลักการโดยการที่ฉันไม่ต้องไปเจอ เป็นการแค่ส่งของ แต่ต้องมีระบบ PayPal ขึ้นมา
อืม
PayPal ก็คือการที่คุณจะต้อง ไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิต
ครับ
นะครับแต่คุณสามารถสมัคร Account PayPal ได้โดยการผูกบัญชีออนไลน์ถูกต้องซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยสมมุติผมเป็นเด็กเรียนเมืองนอกใช่ไหม
เป็นบัญชีออนไลน์ อา ครับ อืม
ตอนอายุ16เราก็ทำบัตรเครดิตไม่ได้
ครับ
เราต้องสมัครบัตร PayPal เอาบัญชีเอาเงินเหมือนกับเอาเงินไปใส่ใน PayPal เพื่อจะซื้อขายของออนไลน์ได้ ซึ่งทำให้ตอนนั้นน่ะ eBay อ่ะ ตอบโจทย์มากๆเพราะคุณลอง imagine ดูครับว่า กลุ่มคนที่ซื้อของใน eBay อ่ะ ณยุคนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นคนที่มีบัตรเครดิตเยอะขนาดนั้น
อืมซึ่งก็หมายรวมถึงกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในวัยทำงาน
ถูกต้อง
วัยนักเรียนด้วย
อาจจะเป็นวัยนักเรียนวัยมหาลัยอาจจะมีบ้าง
อา
แต่ก็ยังความเสี่ยงยังไม่ค่อยกล้ากับการใส่บัตรเครดิตเข้าไป ถูกไหมครับมันยังเป็นกลุ่มคน
อาครับผม
gen ใหม่ ที่เข้าไปใช้ และ key สำคัญอีกจุดหนึ่งของ eBay นะครับ ที่มันเติบโตคือการ bid นะครับ อย่างแรกอย่างที่บอกก็คือการส่งของโดยไม่ต้องเจอแล้ว ฉันจะส่งจากรัฐนี้ไปรัฐนู้นก็ได้ ขายถูกกว่าด้วย ถูกไหมครับการอย่าง
ครับ
Go LSN หรือ Craigslist ต้องเจอขับรถถึงมาเจอกันได้ถูกไหม
อืม
ไม่มีใครกล้าส่งของเด็ดขาด
ครับ
เพราะส่งไปจ่ายเงินไปของอาจจะไม่มา แต่ eBay คือเป็นระบบ PayPal อย่างที่สองก็คือ
อืม
มีตัวกลางในการโฮเงินไว้ สมมุติว่าพี่ขายของไปให้แม็กนะครับ
ครับ
แม็กจ่ายเงินเข้า PayPal ปุ๊บ พี่ยังไม่ได้เงิน จนกว่าแม็กจะกดติ๊กว่าได้รับของแล้ว
ครับ
แล้วก็สมมุติว่ามีเคลมว่ากี่วันคืนได้ก็ยังไม่ได้มันเหมือนเป็น credit term นะครับ ก็เลยทำให้ eBay เริ่มเติบโตนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือ eBay มีการ bidding ประมูล
อืม ครับ
ซึ่งทำให้ eBay โด่งดัง
เติบโตอืมๆๆๆ
มากๆ คือเรื่องตัวนี้เรื่อง bid นะครับ
ครับ
แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมตอนนี้ eBay มันเงียบหายไปเลย
เออจริงๆดูเหมือน Amazon ไม่น่าจะมี point ไหนที่เข้ามาเป็นโดดเด่นนะครับ
ถูกต้อง เพราะ eBay เริ่มมีตรงนี้ใช่ไหมครับ เราย้อนกลับไปด้าน Amazon กับ Barnes Noble
อา
ตอนนั้น Amazon ทำยังไงจากผู้เล่นรายใหม่ ขายหนังสือออนไลน์ ซึ่งย้อนกลับไปในยุค 2006 2000 กว่าๆนะครับ คนยังไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะขนาดนั้นอ่ะ มัน
อืม
Wi-Fi ยังเป็นเรื่องใหม่ พูดอย่างนี้ดีกว่าเรายังต้องต่อเน็ตแบบสายแลนโทรศัพท์บ้านกันอยู่
อืม ฟี
ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่
<chuckles>
คือ Wi-Fi ก็เริ่มมี
ครับ
ต้องบอกก่อนที่อเมริกาเริ่มมีแล้ว การใช้ Wi-Fi แต่มันกระจอกมากเอาตรงๆแล้วการที่คุณจะไปให้คนเข้าเว็บซื้อหนังสือ
ครับ
ทำยังไง คีย์ยังไง
อืม
จุดก็คืออะไรรู้ไหม Amazon ใช้ระบบ pricing ในการมาแข่ง กับกลุ่มลูกค้าที่เขารู้และเป็น pain point ของคนทุกคนที่เรียนที่อเมริกา
Pricing นี่คือทำยังไงครับ กำหนดราคาเองเหรอครับ
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าโครงสร้างระบบร้านหนังสือเนี่ย กิน GP สูงมากเพราะว่ามันไม่เหมือนกับของกิน
ครับ
กว่าจะขายออกเล่มหนึ่งมันนาน ถูกไหมครับสมมุติ
ครับ
หนังสือเล่มหนึ่งขายที่100เหรียญต้นทุนที่ร้านรับมาจะแค่10 ถึง 20เหรียญ
ครับ
Amazon ขาย25จากราคา 100เหรียญ
อืม ผมขอขยายความ GP นิดนึงฮะ
GP ก็คือ gross profit นะครับก็คือเป็นค่าที่ถูกหัก profit ที่ถูกหักออกไป
กดอืมอืม ครับ อืม
จากร้าน retail ต่างๆ Amazon ใช้ข้อได้เปรียบตรงที่ว่าฉันไม่ต้องมีต้นทุนหน้าร้านเหมือน
ครับผม
Barnes & Noble ที่ต้องไปเปิดสาขาเป็นร้อยๆที่ทั่วอเมริกาเพื่อขายหนังสือนะครับ
อืม
สองก็คือพอมันไม่มีเนี่ย เขา ก็เลยสามารถทำให้ราคา pricing เขาต้นทุนเขาต่ำจากยกตัวอย่างอย่างที่100เหรียญรับมา20เขาก็เอากำไร5เหรียญก็พอ
ครับ
อันนี้ key แรกก่อนนะเรื่อง pricing ตัวนี้ตัวแรกก่อน ซึ่งถ้าไปซื้อด้านนอก100เหรียญอย่างที่สองคือเขาจับกลุ่มเฉพาะเขาจับไปที่กลุ่มเด็กมหาลัย
อืม อืม
เพราะว่าใครที่เรียนที่อเมริกาจะรู้เลยว่า หนังสือมหาลัยเป็นเรื่องที่ แพงเหี้ย
แพงมากแพงมาก
แพงมากครับแพงมากๆเลยครับซึ่งมัน
เพราะว่าราคาอย่างในไทยอย่างเงี้ยจะซื้อเทคทีนึงเนี่ย เราอาจจะคุ้นเคยกับการเอาเทคไปถ่ายเอกสารด้วยซ้ำไปก็เราจะรู้ว่าหนังสือมันแพงจริง
ถูกต้องมันแพงมากจริงๆครับ
นะฮะ อืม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 
ซึ่งโหการที่เด็กได้ราคา25เหรียญกับ100เหรียญมันประหยัดเงินได้เยอะแล้วคิดดู ในยุคที่ พ่อแม่ไม่รู้กับหนึ่งมันจะมีกลุ่มเด็กที่ขอพ่อแม่ขอเงินพ่อแม่
ไปซื้อหนังสือหน่อย
ถูกต้องหรือขอทุน
<laughs> อ่า
กู้เงินมาเพื่อซื้อหนังสือ
ครับ
นะครับ เอาสลิปจากเพื่อน ที่ซื้อหนังสือ
ในราคาล้าน
ถูกต้อง
อ้าวนี่เด็กเลวเนี่ย
แต่นี่คือจุด
<laughs> พี่คงไม่ทำมั้ง
นี่คือจุดพี่ไม่ได้ทำครับแต่นี่คือจุดที่เขาทำกัน
<laughs> อ๋อคนชั่ว อ่าถามว่าเราทำไหมถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีเข้าใจไหมอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเห็นภาพนี้หรือเปล่าแต่เขาคงรู้แหละว่ามันถูก
ถาม เออ มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
มัน ราคาถูกกว่า
ครับ อืม
ทำให้เด็ก ชอบกับการซื้อออนไลน์ซึ่งพ่อแม่ไม่รู้จักหรอกอะไรคือ Amazon ใน Imagine ยุคนั้นนะเขาเด็กจะรู้ว่า Amazon คือ
ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังใหม่ไม่ต้องพูดถึงคนรุ่นเก่าเลย
ถูกต้อง
อืม
เขาก็ไม่รู้อะไรคือ Amazon แล้วเขารู้อยู่แล้วว่ารุ่นเขาหนังสือเป็น100เหรียญ
ครับ
หรือแม้แต่การกู้เงินเพื่อไปเบิกเงินในการจ่ายค่าหนังสือมันแพง
อืม
แต่จริงๆเด็กประหยัดเงินตรงนั้นได้
ครับ
ก็ทำให้เด็กประหยัดเงินไปได้ก็ทำให้มีกลุ่มฐานลูกค้าที่แน่น
อืม
มากๆอย่างที่สองนะครับ ก็คือ พอไอคนที่ซื้อหนังสือมาแล้วเนี่ย
อืม
เอ๊ะทำยังไงวะ ที่ก็ในปกติเราซื้อถูกไหม
อืม
เราต้องไปขายกับ ทางมหาลัยสมมติมันจะมีร้านหนังสือมหาลัย
ครับ
ก่อนหน้านี้สมมติพี่ซื้อจาก Barnes & Noble เอามาขายที่ร้านหนังสือมหาลัยร้านหนังสือมหาลัย
อืม อ่า กินกำไรส่วนต่างไป
ก็จะรับคืนประมาณ 10กว่าเหรียญจาก 100 เหลือ10อาจจะแล้วแต่เล่ม
อืมครับ ครับ อืมอืมอืม
มหาลัยขายต่อ50เพราะมันต้องมีหน้าร้านเข้าใจใช่ไหม
อ่า
สิ่งที่คนยุคนั้นทำก็คือซื้อจากเมซอนเล่มใหม่
ครับ
ไปขายใน eBay
อ๋อ
พอยุคนั้น Amazon มันยังขายไม่ได้ เขาเป็นผู้ขาย
อาๆๆครับ
แต่มันทำให้เกิดการ cross over ระหว่างแพลตฟอร์มเกิดขึ้น
อืมมันก็หมุนเวียนกันอยู่ในหลายๆแพลตฟอร์มนี้เองนะครับ
ซื้อมัน ถูกต้องแล้วมือสอง ก็ไปขายใน eBay ณตอนนั้น
อืม
ฉันขาย100เหรียญมหาลัยขายมือสอง50กูเอา30กูกำไรแล้ว เรียนจบด้วยถูกไหม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น Amazon เห็นแบบนั้น เฮ้ย มันมีการขายมือสองเกิดขึ้นถูกไหม
อา ครับ
ฉันก็ขายตาม
เออเรื่องอะไรอะฉันก็ทำได้เออ
ก็เลยเริ่มมีการขายของหนังสือมือสองคือตอนนั้นจะเป็นยุคที่ Amazon รับซื้อหนังสือมือสอง
โอ
ไม่ใช่ผู้ขายขายเองนะครับรับซื้อก่อน
้
แล้ว เป็นยุคที่รับซื้อแล้ว Amazon มาปล่อยเอง เพื่อป้องกัน
อืมไม่ได้เปิดแพลตฟอร์มของการใครมีมือสองจะมาขาย
ยังไม่เปิด แพลตฟอร์ม
แต่รับซื้อเสียเองแล้วก็มาปล่อยเองอะฮะ
ถูกต้องนะครับ จน เริ่มมี transaction ที่เยอะมากต้อง imagine ว่า
ครับ
อเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้ว
ครับ
ระบบการศึกษาเขาเป็นที่หนึ่งของโลก
อา
ต้องยอมรับมันมีมหาลัยที่ใหญ่และ imagine ดูว่าแบบ
ด้วยจำนวนคนครับผม
มหาลัยที่เยอะหนังสือที่ขายได้
อืม
เยอะเป็นแหล่งเหมือนกับมหาลัยโลกอ่ะ
ครับ
การขายหนังสือบนแพลตฟอร์มในนั้นน่ะมัน
ครับ
ทำให้เติบโตได้ไวมากๆ
ระหว่างที่ฟังอยู่เนี่ยท่านผู้ฟังลองหันหน้าไปมองที่ shelf หนังสือตัวเองนะฮะว่าเราอ่านเล่มนั้นกี่รอบถ้าเราอ่านรอบเดียวขายไหม <laughs> เป็นเราเราก็ขายนะอ่ะยังไงต่อครับ
ใช่ ประเด็นคืออย่างที่บอกคือตอนแรกเขาจับ key
อืม
ที่หนังสือที่ต้องเรียน
อืม
ของมหาลัยนะครับพอเขาเริ่มมีการ cross over ระหว่าง eBay กับ Amazon บ่อยขึ้น ทำให้ Amazon เริ่มมองแล้วว่าเฮ้ย มันเราไม่จำเป็นต้องขายหนังสืออย่างเดียวนี่หว่า นะครับ สิ่งที่ Amazon ลงทุนทำแต่ eBay ไม่มีนะครับตอนนี้เราจะผนวกแบบ
อืม
ก้าวข้ามมานิดนึงนะครับ
ครับ
ว่าพอจาก eBay เป็นที่หนึ่งของ retail ในการขายของระหว่าง
อืม
C to C customer
To consumer กันเอง
to consumer กันเองนะครับกับ Amazon ที่เป็น ผู้ขายหนังสือ
อืม
จะเริ่มเข้ามาชนกันแล้ว
เพราะแลดูการขายหนังสืออย่างหนึ่งไม่น่าจะเอาชนะ eBay ได้อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน
ถูกต้องครับแต่สิ่งที่
อืม
Amazon ทำก็คือเขาสร้างระบบโลจิสติก
โอ
ประเด็นคือระหว่างนั้นครับจอร์จ
้
เขา เริ่มศึกษาตัว eBay
อืม
ข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรนะครับ เขาจะมีอยู่ยุคหนึ่งเลยนะครับที่ Amazon ดึงหลายๆฟังก์ชันของ eBay เข้ามานะครับแต่ตอนแรกเลยอย่างแรกเลยคือเขาเริ่มขายสินค้าบางประเภทก่อน ที่มากกว่าหนังสือ
อืม
โดยจอร์จเนี่ยไม่ปล่อยให้ ให้ผู้คนเข้ามาขายเลยนะ Amazon เป็นผู้ขายผู้เดียวมาก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ eBay ปล่อย เพราะว่าเขาเจอจุดหนึ่งว่า eBay มีสแปมเยอะ มีการโกง มีการส่งของของไม่ถึง
อืม
มีการคือเขาเจอปัญหาเยอะมาก
ก็มีส่วนที่ควบคุมไม่ได้เยอะมากๆอืม
มีส่วนที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการส่งของโลจิสติก
ครับ
ใน eBay เนี่ย การที่เราจะส่งของ
อาจจะมีบริษัทไปรษณีย์อเมริกา <laughs> คล้ายๆบ้านเรายังไงไม่รู้เนี่ยของบุบเออ
ถูกต้องเป็น ใช่เป็น FedEx DHL หรือว่าเป็น USPS USPS ก็คือไปรษณีย์อเมริกา
ครับ โอเคครับ
ก็คือต้องเลือกในการชิปปิ้งถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งถามว่า อันเนี้ย มันก็ส่วนหนึ่งแล้วที่เรา control ไม่ได้
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัด ส่งของ เข้าใจไหมครับ สมมติพี่จะส่งของออนไลน์เนี่ย
อืม
ส่งของจริงไหม ของมันแตกตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า
แล้วมาบอกว่าพลาดที่โลจิสติกก็ไม่ได้
หรือเปล่าถูกไหมครับพอเขาเห็นตรงจุดเนี้ย
อา
สิ่งที่เขาเริ่มทำคือหนึ่งเขายังไม่เปิดตรงจุดนั้นเลย ไอ้ตรงที่ขายให้คนขายกันเอง
อ๋อ
เขาเลย เลือกที่ฉันซื้อของ
ซื้อมือสองเข้ามาก่อนสต็อกก่อน
ถูกไม่ซื้อมือสองแต่สมมติอ่ะเขาจะขายโค้กเป็นลัง
ครับ อืมอืม
ฉันซื้อมา ใน warehouse ฉันจัดส่งให้
อืม อืม
คือเป็นผู้แพ็คให้เป็น warehouse ให้
ครับ
เพื่อเรียนรู้ process ไป แล้วก็ มี Delivery เป็นของใช้ของ USPS คือใช้เหมือน eBay ไปก่อน
อืมอืม
จนค่อยๆพัฒนา มาเป็น Delivery ของตัวเองด้วยนะครับ ตอนหลังมี Delivery ของตัวเองในการส่งของ Amazon แล้วก็ อย่างถัดมาก็คือ Amazon เริ่มพอเปิดหลายอย่างแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าสินค้าอะไรอ่ะ มัน flow ดีไม่ดี
อาโอเค
และมีปัญหาน้อยเขาก็เริ่มมีการจัด category มากขึ้น
อย่างส่งตุ๊กตาไม่แตกหรอก
ถูกต้องครับ
ส่งง่ายมี category นี้อยู่
ใช่เขาก็จะเริ่มแบ่งจัดเก็บ
อืม
ซึ่งต้องบอกก่อนช่วงแรกไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันจะเป็นยุคของหนังสือเสร็จแล้วก็จะมีพวกอุปโภคบริโภคสักอย่างที่เขาเริ่ม try out ออกมา แล้วตัวที่มันดังคือพวกเกมคอนโซล รู้สึกจะเป็น Wii กับ Play 3 หรือไงที่ Xbox 360 หรืออะไรสักอย่างที่มันออกมาช่วงนั้น ที่มันเกมออกมาคอนโซล
อา ในยุคนั้นพอดีครับ
เป็นยุคที่เปิดตัวกับ Amazon ด้วย เรา
อืม
ก็คือเริ่มมีการขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ eBay บูมมาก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  ซึ่งมันก็เป็นการแข่งขันกัน จน Amazon ก็รู้สึกว่า ฉันขายแค่อย่างเนี้ยไม่ work ฉันต้องทำให้มันกว้างกว่านี้
ครับ
แต่การที่ฉันจะขยายโดยการที่ใช้เงินทุนตัวเองทั้งหมดอ่ะ มันทำไม่ได้
ซึ่งระหว่างนี้ eBay ก็ยังมีการค้าขายแบบปกติและยังบูมมากๆด้วย
ใช่ ตอนนั้นต้องบอกก่อนว่า Amazon สู้ไม่ได้
เออ
ต้องยอมรับเลย
ครับ
Amazon สู้ไม่ได้ แล้วก็จน Amazon ไปหาจุดหนึ่งเจอก็คือ eBay เขามี Authorized Seller ซึ่งตอนนี้ Shopee ก็ใช้กันอยู่
ครับ
นะครับ
อืม
คือมันจะแบ่งเป็นเกรด คือตอนนั้นเขาจะดึงขอย้อนกลับมาที่ Authorized Seller ก่อน
ครับ
ก็คือคนที่จะมาขายใน Amazon ต้องเป็น Authorized Seller เท่านั้นเขาเริ่มเปิด
ก็คือได้รับการ
การันตี
การันตีว่าเป็นของที่แบบมีคุณภาพรับรองแล้ว
ถูกต้องต่างจาก eBay
อืม อาๆๆ
eBay เนี่ยใครก็เข้าไปขายได้
อืม
แต่ก็จะมีสมมุติคุณขายได้กี่ดาวกี่ดาวกี่ดาว ก็จะเป็น Authorized Seller ซึ่งตอนหลังมันมีการปั่น
อืม อาโอเค
คือเขาก็เห็นปัญหา แต่ทาง Amazon บอกว่าไม่ อยากขายกับ Amazon แม้แต่ปัจจุบัน
ครับ
คุณจะขายกับ Amazon คุณยังต้องมีการลงทะเบียนเพื่อเป็น Authorize ว่าคุณทำยังไงเงินเข้าบัญชีบริษัทอยู่ไหน ขายอะไรไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าไปขายได้
อืม ปัญหานี้ยังมีอยู่ในไทยนะครับ
ถูกต้องซึ่ง
อย่างแอปชปลสดเนี่ยอื้อฮือ
<laughs> ถูกต้องครับ ซึ่งนั่นคือจุดที่ทำไม เขาถึงเป็นที่หนึ่ง retail ออนไลน์
ครับผม
นั่นคือจุดหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง อีกจุดนึงอ๋อโทษทีครับ เราข้ามจุดสำคัญไป
อืม
ข้ามจุดสำคัญไปขออภัย ตอนช่วงอุปโภคบริโภค
อา
อีกจุดหนึ่ง key ที่สำคัญสุดๆ ของเมซอนที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ขายอุปโภคบริโภคก่อนเรื่องนี้คือเรื่องการขายยา
อา
นั่นคือจุดที่ทำให้เมซอนโต ลืมจุดนี้ไป ลืมพูด
เหตุผลก็คือเราจำเป็นที่จะต้องได้รับยาจาก
ต้องมีทานคือด้วยอเมริกาเวลาซื้อยาครับ จะต้องมีใบ
อืมๆๆ
prescription จากหมอ
ใช่ใช่ครับ
พอสมมุติคือมันเป็นรู้สึกระบบเป็นเหมือนสแกนหรืออะไรเป็นลงทะเบียนนะครับ สมมติคุณเป็นเบาหวานเนี่ยคุณจะต้องไปหาหมอแล้วรับยาทุกเดือนถูกไหมด้วยประกันคุณจ่าย
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวซื้อมากินเองแล้วมันมีอันตรายเกิดขึ้นได้อืม
แต่คราวนี้อาจจะเป็น2 เดือน3 เดือนคุณไปตรวจที แล้วยาเนี่ย ส่งจากอเมซอนอันนี้เป็นอีก key หนึ่งที่ทำให้อเมซอนเติบโต
มันคือการดีลระหว่างตัว Amazon กับทางบริษัท
Pharmacy CVS หรืออะไรพี่ไม่แน่ใจ
แต่เป็นดีลในระหว่าง
น่าจะ เป็นดีลระหว่างกันถูกต้องครับ
ธุรกิจ จะสังเกตเห็นว่าAmazon นี่จะพุ่งโจมตีไปที่ทั้ง Authorized Seller ที่เป็นฝั่ง Business เองแล้วก็ฝั่งบริษัทยาที่เป็นฝั่ง
ถูกต้อง
Business เช่นเดียวกันในขณะที่ eBay เลือกที่จะเดินเส้นทางของ C2C เป็นหลัก
ใช่
การเข้าตรงไปที่กลุ่มผู้ค้ารายย่อยกับตัวลูกค้าเลย
ถูกต้องครับพูดง่ายคือเปรียบเทียบนะครับ
นะครับ อืม
ก็คือเหมือนถ้าพูดเป็นฝั่งก็คือเหมือน eBay เนี่ยเติบโตแบบ
อืม
Windows ใครขายก็ได้ ใครพัฒนาก็ได้ คุณจะเอาอะไรมาขายก็ได้
อืม
ตราบใดที่มันไม่ใช่ human body ไม่ใช่บลาบลาบลาที่เขาห้ามกำหนดอ่ะ
อ่ะ
คุณขายได้หมด
อย่าขายของผิดกฎหมาย
เหมือน กับ Microsoft ที่ คุณจะทำเกม คุณจะทำโปรแกรมอะไรก็ได้ตราบใดที่มันไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ทำเลย
อืม
Amazon เดินในรูปแบบ Apple ทุกอย่าง
เอ๊ะเราโดนแน่เลย
กูควบคุมทุกอย่างฉันควบคุมหมดเลยถูกไหม
<chuckles> privacy first ฮะ
คือทุกอย่างเราควบคุมหมด
เออ
ซึ่ง มันทำให้ข้อได้เปรียบของ Amazon คือ Amazon มีข้อมูล
อืม
ของลูกค้าต่างจาก eBay เพราะว่า eBay ให้ใครมาขายการที่มันจะ list มันอาจจะ list ชื่อหนึ่งไม่เหมือนกัน
อืม
สเปคที่ต่างกัน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นช่องให้แค่กรอกถูกเข้าใจไหมครับแต่ Amazon เนี่ยเป็นการควบคุมว่าตอนแรกฉันเป็นคน
อา
list
อืม
ตอนหลังๆคือฉันเปิด Authorized Seller เป็น ABC จำนวนเยอะนะครับไม่ใช่ว่าแค่ 10 คน
ครับ
แต่ต้องบอกเลย
อืม
ช่วงแรกๆ ถ้าลองกลับไปย้อนดูการที่สมมติจะซื้อ MacBook หนึ่งเครื่อง จะซื้อจาก Amazon เลย ซึ่งมีจาก Warehouse กับ Authorized Seller ซึ่งอาจจะมีแค่ประมาณ 10 คน ไม่เยอะเลยน้อยมากๆ แบบ
อืมๆๆ
น้อยมากๆเลย ซึ่งส่วนใหญ่พวกนั้นไม่ใช่บุคคลแต่เป็นร้าน เป็นร้านเหมือนกับขายคอมอยู่แล้ว
อืม ครับ
ที่ต้องมาลงทะเบียนเพื่อขายกับ Amazon
อืม
มันเลยทำให้จุดนั้นเป็นจุด การันตีแล้วคน
สร้างความน่าเชื่อถือนะครับอืม
ถูกต้องครับ ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนของการขายออนไลน์ตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ยุคแรกอย่างที่บอกอย่างที่แม็กถามตั้งแต่ Go LSN หรือ Craigslist ว่าไอ้การซื้อขายออนไลน์มันน่ากลัว
ครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยอืม
ถูกต้อง นะครับ มันเลยทำให้ Amazon เนี่ยเติบโตมาในความ น่าเชื่อถือ
ครับ
ความรู้สึกเหมือนกันกับเราใช้ Apple ไม่มีไวรัส
อืม
แต่ Windows อาจจะมี
มันกลายเป็นเหมือนแบบว่า แพลตฟอร์มหนึ่งเหมือนการเดินเข้าไปซื้อของในตลาด
ถูกต้อง
ไม่รู้มาจากไหนใช้ได้ก็ใช้ไม่รู้เหมือนกันกับอีกแพลตฟอร์มหนึ่งคือเดินไปซื้อจากร้าน shop เลย
ถูกต้องครับ
อา นั่นเองนะครับ
ก็นั่นคือข้อที่ทำให้ Amazon ถึงมาเป็นที่หนึ่งในทุกวันนี้ได้
แล้ว Amazon มีแบบรายย่อยไหมครับทุกวันนี้
รายย่อยแบบย่อยๆเลยแบบ Shopee เนี่ยไม่มี
อืม อ
แล้วปัจจุบันก็ไม่มี คือื
ม
ยกตัวอย่างต้องบอกก่อนว่าคำว่ารายย่อย แบบ Shopee ที่เป็นนาย
ไม่ใช่ SME รายย่อยแบบเรามาขายเอง
A นาย B ไม่ได้
ไม่มีนะครับ
ไม่มีส่วนใหญ่แล้วคือแบบมันจะเป็นร้านมันผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเป็นถึงบริษัทไหม
Verify มาแล้ว
แต่มันมีการ verify แม้แต่ตอนนี้คุณจะขายของใน
อืม
Amazon ต่อให้คุณอยู่อเมริกา ก็ยังขายยากไม่ได้ขายกันง่ายๆ ไม่ใช่แบบ เป็น no name ใครก็ไม่รู้ว่าขายได้ไม่ได้ ยังไม่ได้อยู่ดีเพราะก็ยังถูก
ครับ
control นะครับ แล้วก็
อืม
มันเลยทำให้เขาสามารถจัด category ได้ เพราะเขา
อืม
control หมด เขามี Data หมดว่าเจ้านี้ขายอะไรได้บ้าง
ครับ
ยกตัวอย่าง สมมุติว่า พี่จะขายอาหาร
อืม
ก็ต้องไปลงทะเบียนอีกแบบหนึ่งกับต่างจากการขายแบบอิเล็กทรอนิกส์
อืมก็จะมี checklist เฉพาะของด้านอาหาร
ถูกต้องซึ่งมีการตรวจสอบ
อ่า
ที่ไม่เหมือนกันใช่
มีแบบ research มาแล้วว่าสิ่งนี้จำเป็นอืม
ต่างกับ eBay สมมุติจะขายสมมุติเราพี่ทำขนมจะขายขนมบน eBay ขายได้เลย
ผิดกฎหมายไหม
ไม่รู้ไม่มีใครเช็ค
อายุการใช้งานเท่าไหร่นู่นนี่นั่นนี่คือ
อ่า
checklist แบบหนึ่งอัน fit all
ใช่ครับแต่ว่าถ้า Amazon เนี่ยต้องผ่านเกณฑ์ของเขา
อื
นะครับนั่นก็คือข้อแตกต่าง
ม ครับ
จนทำให้ eBay เริ่มมีปัญหาถามว่าปัจจุบันนี้ eBay กลายเป็นเว็บไซต์ที่หาของที่ เขาเรียกว่า individual มากกว่าก็คือแบบเช่น iPhone
อ่าเฉพาะอัน
เฉพาะอย่าง iPhone เคลือบทองบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแปลกออกไป
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ mass scale ที่แบบ iPhone 12 ออกมาปุ๊บคนจะเลือกซื้อไปทาง
Amazon
Amazon
อื
นะครับ
ม
เพราะต้องบอกเลยว่ายุคของ eBay เนี่ยเติบโตแล้วก็มีการโกงกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่น iPhone ที่ร้านค้าอยู่นิวยอร์กแต่ใช้เครื่องปลอมเครื่องมือสอง มาขายเป็นมือหนึ่ง เป็นร้านค้านะเป็นร้านจริงๆที่ Verify by eBay
อ่า
อันนี้ถามเพื่อน หรือบางคนอ่ะเราจะรู้เลยที่นิวยอร์กจะมีร้านพวกขายมือถือ
ครับ
ซึ่งแม่งโกงทุกร้านไม่ต้องถามร้านไหนไม่โกงโกงทุกร้าน
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอ
นะครับมันจะเป็นเครื่อง refurbish บ้างเป็นเครื่องบลาบลาบ้างมันจะมาขายเป็นของใหม่ซึ่งร้านพวกนี้ไปอยู่ใน eBay เยอะมากเพราะมันเข้า Amazon ไม่ได้ <laughs> นี่คือเรื่องจริง
นี่อเมริกานะ
ถูกต้องครับ
โอ้เจ๋งมากเลยฮะโอ้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปอยากประสบความสำเร็จเนี่ยต้องทำการบ้านเยอะที่สำคัญเลยก็คือจากที่เราพูดมาทั้งหมดเลยเนี่ยมันคล้ายกันเกือบทั้งหมด
ถูก ครับ
จุดต่างเพียงจุด หนึ่งหรือสองจุดด้วยซ้ำแต่ถ้ามันเป็นจุดที่สำคัญมากพอมันพลิกเกมได้เลยนะครับเช่นแบบว่าเราอาจจะรู้ว่าจุดที่เราต้องการจากการซื้อออนไลน์ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้มันจะดีมากเลยเนี่ยไอ้ประโยคเนี้ยสำคัญมากถ้ามันปลอดภัยและมันสะดวกด้วยมันจะดีมากเลยก็เลยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราเห็น
ใช่ ใช่ใช่
Amazon ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
ใช่ครับ
นะครับผมก็หวังว่าจะได้ประโยชน์และปรับใช้กับชีวิตของท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้
ครับ
The Race Ocean ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ